อาจารย์ วิรัต ถามว่าพรรคการเมืองจะทำให้การเมืองดีได้อย่างไรนะครับ แล้วก็หัวข้อในวันนี้ก็เป็นเรื่องพรรคการเมืองสร้างชาติ งานนั้นเนี่ยแล้วก็จัดโดยกกต.นะครับงั้นอันดับแรกเลยผมก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับก่อนนะครับที่ ยังให้เกียรติเชิญพรรคการเมืองที่กกต.เองเห็นว่า มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครอง นะครับแล้วก็เสนอให้ยุบพรรค ซึ่ง หมายความว่าในแง่นี้
คนนี้เนี่ยคนนั่งหน้าเนี่ยคนนั่งหน้าเนี่ยคนเสนอ
อันนี้ ไม่พูดถึงเราพูดถึงในแง่ระบบแล้วกัน
โดยตำแหน่ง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 
นะครับ ซึ่งในแง่นี้หมายความว่าไงครับ หมายความว่า พรรคการเมืองพรรคนี้ ไม่น่าจะ มีบทบาททำให้ การเมืองดีแล้วก็สร้างชาติด้วยในทางตรงกันข้ามเราถูกมองว่าเป็นพรรคการเมืองที่กำลังทำลายชาติ นะครับแล้วก็สร้างการเมืองที่ไม่ดี ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันมีนัยยะที่เป็นประเด็นสำคัญอยู่